สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอเหรียญอาจารย์ตุดนะครับวัดธรรมถาวรนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสองนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อตุดนะครับครึ่งองค์ นี่ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันห้านะครับ แล้วก็เขียนว่าวัดธรรมถาวรนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ หกสิบเก้านี่ก็เป็นอายุนะครับ ฉลองอายุ หกสิบเก้า ปีอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะครับ เลขสามด้านบนนี่ก็ เป็นการจัดสร้าง วัตถุมงคลครั้งที่สามนะครับของวัดธรรมถาวรนะครับ นี่ แต่ถ้าเป็นเหรียญก็นับรุ่นนี้เป็นรุ่นสองนะครับ เดี๋ยวจะมาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อตุดจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่มีเม็ดตาที่ใหญ่คมชัดนะครับ นี่หู หูหลวงพ่อนะครับ นี่มีเส้นลายผมชัดเจนนะครับเส้นผมของหลวงพ่อนะครับ นี่ครับผม พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ จีวรนะครับมีจีวรลักษณะค่อนข้างใหญ่นะครับแต่มีความคมชัดนะครับ ขอโทษนะครับ นี่มีเส้นซ้อนจีวรด้วยนะครับ คมชัดลึกนะครับมีความผิวไหวนะครับ นี่ตรงนี้เป็นฉายานะครับคุณ คุณละโส คุณละโสพลโส โนน นี่นะครับ นี่ด้านข้างเป็นกระหนกข้างครับใหญ่ๆแต่มีความคมชัดแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ใบหน้าแกะได้คลาสสิกดีนะครับ นี่ด้านบนก็จะมี กระหนกอยู่สองฝั่งนะครับนี่ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันห้านะครับนี่นี่นะครับ เส้นยันก็จะมีลักษณะค่อนข้างจะใหญ่นะครับ นี่ แต่ตัวยันนะครับคมชัดลึกนะครับ นี่พื้นเหรียญก็มีความเรียบตึงนะครับ นี่ตรงนี้จะเขียนว่าวัดธรรมถาวรนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ นี่หกเก้านะครับอำเภอทุ่งตะโกนะครับ นี่จังหวัดชุมพรนะครับ นี่ตรงนี้จะมีเส้นแตกชัดเจนนะครับมาชนยันนะครับ นี่ ปิ้นนะครับ ปิ้น มีเนื้อเกินทำมามีเนื้อเกินเป็นธรรมชาตินะครับ ปิ้นเยอะๆแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับ นี่ ขอบข้างนะครับขอบข้างปั๊มแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ปั๊มมาครึ่งหนึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาด นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ปั๊มมาครึ่งหนึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับนี่ <coughs> นี่ในโซนของเรื่องราคาเล่นหานะครับ สวยๆก็อยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับ เหรียญรุ่นสองนี่ก็มีประสบการณ์ดีเช่นเดียวกับเหรียญหายห่วงรุ่นแรกนะครับ ราคาเบากว่าเยอะนะครับน่าบูชาน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อตุดนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ช่องทางการติดตามจะอยู่ท้ายคลิปนะครับ แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ